โอ้โห เสียดายตัวคูณ เรียบร้อย 2,259 เฮ้ย ทุน 300 นะ
คำเตือนจากบาโบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามจ้า
สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับบาโบนันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้บาโบมารับคำท้านะคะ กับสวีทโบนันซ่านะคะ ว่าให้อะไรนะ ปั่นหรือซื้อฟีเจอร์เองนะคะ คุณซิโต้นะแสดงความคิดเห็นว่าขอทุน 300 ซื้อฟีเจอร์ แล้วก็ขอทุน 300 ปั่นเองจะบวกเท่าไหร่นะคะ ก่อนไปชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะ มากลับมาที่หน้าเกมของเรานะเดี๋ยวเข้าหน้าเกมก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะปั่นเองก่อนละกันนะคะ กับทุน 300 ใช่ไหม แล้วก็ซื้อฟีเจอร์โอเค เดี๋ยววันนี้ขอปั่นก่อน ที่ bet ที่ 5 นะคะ เดิมพันที่ 5 ก่อน เราใช้สูตร auto ไหมบาโบจะปิดนะคะ เพิ่มโอกาสรับฟีเจอร์นะ bet แรกบาโบขอไปที่ เดี๋ยวแป๊บนึง6 บาทก่อน เมื่อกี้จะเอา 5 แล้วมันน่าจะไม่ได้ปึ๊บ อันนี้คือปั่นเองนะคะ จะปั่นให้มันเข้าฟีเจอร์เองไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่าหรือเราจะหมดก่อนนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ เพราะว่าเราต้องปั่นเองแล้วก็ซื้อฟีเจอร์ด้วยเนาะ คุณซิโต้ใช่ไหมบาโบเรียกถูกใช่ไหมคะ น่าจะถูกแหละ ถ้าผิดก็เยาะเยาะ <laughs> ก็ท้วงได้เดี๋ยวเราจะปั่นไปเรื่อยๆ อันนี้คือบาโบใช้โหมด auto ก่อนนะคะ ปึ๊บ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาอยากให้บาโบทำทุนเท่าไหร่อีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกับบาโบได้เลยนะ หรือว่าถ้าใครที่ติดตามจากบาโบช่องเดิมมาแล้ว แล้วมาเจอบาโบในช่องใหม่เนี่ย ก็รายงานตัวนะ เผื่อมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีเนี่ย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะ บาโบมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีสำหรับคนที่ติดตามบาโบจากช่องเก่าแล้วมาช่องใหม่นะ อย่าลืม ปึ๊บ กล้วยต่อ ไหลดีนะ อันนี้บาโบปิดตัวนี้นะเพื่อนๆ เพิ่มโอกาสได้รับฟีเจอร์ 2 เท่าเนี่ย บาโบปิดไปเลยนะ บาโบจะอยู่ที่ bet 6 ก่อนนะคะ อันนี้ยังอยู่ในโหมด auto เนาะ ไหลดีนะ ถ้าเราปิดไอตัวเพิ่มโอกาสรับฟีเจอร์ 2 เท่าเนี่ย มันจะไหลข้างนอกดี แต่ถ้าเราเปิดอะไม่แน่เหมือนกัน เราก็จะปั่นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าทุนเราจะหมด หรือว่าเราจะเข้าฟีเจอร์นั่นแหละ หรือเข้าฟีเจอร์เองนะคะ ใครที่ขอมานะ คุณซีโต้บาโบทำให้แล้วนะคะ ก็กดติดตามกดถูกใจด้วยนะ แตกไม่แตกอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเนาะ บาโบยัง bet 6นะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะเพิ่ม bet ไหม ลอง bet ไปเรื่อยๆก่อนละกัน อ่ะ ปิด เดี๋ยวเราเปิดนี้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดนะเพื่อนๆ เพิ่มโอกาสรับฟีเจอร์ หมุน 30 รอบนะ อันนี้ bet 10 แล้วนะ เพิ่ม bet เป็นที่ 10 แล้วนะ กับทุน 300 วันนี้ โอ้โห เพื่อนๆ เข้าเฉย อันนี้คือปั่นเองนะคะ เพิ่งปรับ bet มานะ bet 10 นะคะ ทุน 300 นะคุณซีโต้ บาโบทำให้แล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยล่ะ ปึ๊บ คูณ 10 ไปก่อน กำไรเริ่มมาละ หลังจากนี้คือกำไรนะเพื่อนๆ ตอนนี้เราได้ทุนละ วันนี้เข้าฟีเจอร์ไวอยู่นะ วันนี้ช่วงประมาณกี่โมงวะ วันพุธนะคะ ช่วงประมาณบ่ายสามกว่าๆ โอ้โห บอกสวยตัวคูณอยู่ไหนสวยเพื่อนๆ คูณ 20 bet 10 นะ bet 10 เข้าฟีเจอร์คูณเท่าไหร่ 28 โอ้โห 1,000 1,030 ใช้สูตรไล่ bet นะ บาโบใช้สูตรไล่ bet ก่อนนะ บวกอีก 5 spin ฟรี บทจะจ่ายก็จ่ายเนาะ ปึ๊บ combo ขอหนักๆ สวย ลงมา ตัวคูณอยู่ไหนก่อน ตัวคูณครับ โอ้โห เสียดายตัวคูณ เรียบร้อย 2,259 เฮ้ย ทุน 300 นะ คุณซีโต้ขอบคุณมากๆนะ อาจจะเป็นดวงของเราที่มาเจอกันหรือเปล่า ขอบคุณมาก บาโบรับคำท้าคุณนะ ไหลต่อ สวยครับ โอ้โห ปึ๊บ ปึ๊บ 21 310 3,000 แล้วนะ 2 เท่า 3 เท่าแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห จากทุน 300 นะ ตอนนี้ขึ้นมา 3,000 เอาเรื่องอยู่เด้อ ขออีกนิดนึง โอ้โห ตัวคูณครับ ขอหนักๆ โอ้โห เสียดาย แตงโมไม่มานะอีกหนึ่งลูก โอ้โห 1,339 บาโบทุนมาแค่ 300 นะ ตามคำท้าของคุณซีโต้นะคะ อันนี้เราคือเล่นสดเลยนะเพื่อนๆ แป๊บนึง โอ้โห ตัวคูณสิ โอ้โห ฟีเจอร์ไม่น่ามาขัดนะ ถ้าได้น้ำเงินอีกหนึ่งนะ โอ้โห แตกหนัก โอ้โห เอาเรื่องเพื่อนๆ เกือบหมื่น วันนี้เกือบหมื่น ครึ่งหมื่นแล้วนะ 5,861 จากทุน 300 นะเพื่อนๆ จากทุน 300 นะ อ่ะ เดี๋ยวบาโบทำการถอนก่อน อ่ะ เพื่อนๆ เมื่อกี้นะคะ บาโบทำการถอนเงินจากกำไรที่เราได้จากการปั่นเองนะคะ ออกไปเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เติมเครดิตเข้ามาเพิ่มอีก 300 นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่างบ 300 จะทำการซื้อฟีเจอร์แล้วได้กำไรไหมเนาะ จะเหมือนเราปั่นเองหรือเปล่าเนาะ อันนี้จากคุณอะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึงบาโบลืมชื่อ อ่ะ เดี๋ยวรอบแรกเราขอซื้อไปที่ไม้ 80 ก่อนละกันเนาะ โอเค เมื่อกี้มันก็แตกเยอะแล้วนะเพื่อนๆ ตอนที่เราปั่นเองแล้วมันเข้าหนักมากอะ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้อยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะ เพราะปกติอะเวลาบาโบเล่นเองใช่ไหมแล้วมันแตกแบบแตกเองขนาดนั้นอะบาโบต้องพักแล้วนะ แต่เพื่อคนที่ขอมาบาโบทำให้ได้ อ่ะ ทุน 300 วันนี้อย่างน้อยต้องได้กำไรสักนิดสักหน่อยแหละ นะคะ จะซื้อจนกว่าจะได้กำไรนะ โอเค ยังไง ผลไม้เละเทะมากรอบนี้ รอบนี้บาโบซื้อไปที่ 80 นะ โห จ่ายมา 23 บาท ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม เดี๋ยวทำการปรับเบ็ดก่อน อ่ะ รอบนี้ขอไปที่ 120 แล้วกัน นะคะ สำหรับใครอยากให้บาโบทำทุนเท่าไหร่อีกเนี่ย ซื้อฟีเจอร์ราคาไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ สวย พีชต่อ องุ่นต่อ โอ้โห เพื่อนๆรอบนี้มา โอ้โห ฟีเจอร์มาขัดทำไมก่อน ไม่งานนี้น้ำเงินแตกแน่นอน 261 นะคะ กล้วยต่อ สวย โอ้โห นึกว่ากล้วยจะมา หงุดหงิดชะมัดเลย รอบนี้นะคะ ซื้อไป 120 นะ กำไรอยู่นะเพื่อนๆ เราได้ 278 อะ กำไรอยู่ แต่ไม่คุ้มเท่าที่เราปั่นเองเมื่อกี้นะคะ องุ่นต่อ โอ้โห ฟีเจอร์มาขัดทุกดอก อ่ะ หนูว่าปั่นเองคุ้มสุดพี่ 283 นะคะ ตอนนี้ได้กำไรมาอยู่ ทุน 300 กำไร 107 รอบนี้ ขอไปที่ 280 เลยละกัน หนูลืมบอกนะ เมื่อกี้ที่หนูออกไปถอนเงินใช่ไหม ก่อนถอนออกเงินออก บาโบลีหน้ารอบหนึ่งก็คือล้างหน้านะคะ ก็กดแบบนี้เบ็ด10ไปล้างหน้าไปเรื่อยๆ สัก 3-4 รอบเพื่อนๆก่อนออก ไปถอนเงินนะ แล้วก็ เติมเครดิตมาใหม่ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะแตกหรือเปล่านะ เพราะว่าที่เราปั่นเองเมื่อกี้แล้วมันแตกหนักมากๆอะ ถ้ารอบนี้มานะก็น่าจะได้อยู่ แตงโมหน่อยครับ สวย เฮ้ยเพื่อนๆ ดอกนี้ต้องแตกแล้วนะ ตัวคูณอยู่ไหน ตัวคูณอยู่ไหนครับ โอ้โห ท้อลง โอ้โห เสียดายตัวคูณไม่มา โอ้โห 180 ต้องได้กำไรนะ ได้กำไรถึงค่อยพอ แต่ถ้าไม่ได้กำไรก็จะสู้ต่อนะคะ อ่ะไป ฟีเจอร์นี้มาขัดทุกไม้เลยนะ นะคูณ25ดูดิ โอ้โห ซื้อไป280ได้244รอบนี้ทุ่มเลยไหม รอบนี้ <laughs> รอบนี้ทุ่มเลยไหม อ่ะ ไป360ดูดิ ไม้นี้จะยังมาอยู่หรือไม่ ถ้าไม้นี้เราได้กำไรเราพักนะ บอกเลย ไปต่อละ เพราะว่าเมื่อกี้เอาหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ รอบนี้ต้องมาแล้วนะ สวย โอ้โห ฟีเจอร์มาขัดนะ ไม่งั้นถ้าแอปเปิลลงนี่น่าจะคอมโบต่อได้อยู่นะคะ 76 อ่ะ เก็บไปก่อน กล้วยสวยครับ โอ้โห แตงโม เห็นไหม ถ้าเมื่อกี้มันแตกแล้วเรากลับเข้ามาเล่นอีกรอบนี้ โอ้โห รู้สึกว่าจะเริ่มไม่แตกแล้วนะ ต้องมาเล่นพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาโบมาอีกรอบหนึ่งละกัน อยากให้มาช่วงเวลาไหนนะคะ คอมเมนต์มาได้เลย อยากให้ลองเล่นช่วงเวลาไหน เดี๋ยวบาโบเป็นไกด์ให้ นะ โอ้โห ดอกนี้ต้องแตกแล้วนะกล้วย โอ้โห คูณ50 โอ้โห ตัวคูณอย่างเยอะ โอ้โห ไม่คอมโบต่ออีกนิดล่ะ 504 ได้กำไรละ ไม้นี้เราจะพักแล้วนะทุกคน เพราะว่าเราได้กำไรละ แล้วคูณ50มันลงแล้วด้วย เราเล่น2ไม้ติดขนาดนี้เลยเหรอ เราเล่น2รอบติดขนาดนี้ ปกติวันไหนบาโบเล่นแค่รอบเดียวนะ ถ้าได้กำไรบาโบพักก่อนนะ แต่วันนี้เล่น2รอบเลย ปั่นเองแล้วก็ซื้อฟีเจอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะพักก่อนนะ ถ้าเราได้กำไรแล้วเราต้องพักก่อนนะคะ ถือว่า วันนี้ที่บาโบเล่นเองทั้งซื้อฟีเจอร์ แล้วก็ปั่นเอง รู้สึกว่าปั่นเองจะคุ้มที่สุดนะคะ เพราะว่าได้กำไรมาหลักพันนะคะ อาจจะเป็นเพราะ ดวงล้วนๆนะคะ ปั่นเองยังไงก็คุ้มกว่าอยู่แล้วเนาะ ถ้าใครอยากให้บาโบทำเกมไหน เอ้ย ไม่ใช่ดิ ถ้าใครอยากให้บาโบทำทุนเท่าไหร่อีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ ถ้าอยากให้ทำเกมอื่นของค่าย PP นะคะ บาโบมีอีกช่องหนึ่งก็ฝากกดติดตามด้วยละกันเนาะ สำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับคนที่ขอมาบาโบทำให้สำเร็จแล้วนะ วันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Can we be friends?